เอาทีละใคร test
สวัสดีจ้า Socialcam ตอนนี้กำลังนั่งเล่นเกม
จำไม่ได้
Descent นะครับ
โอ้ยเหี้ยมึงเอ้ยทุกช็อตไรสัตว์
เหี้ยแล้ว ทุกช็อตนะครับ เรามาดูว่าเกมมันเป็นไง
เอ้าอะไรวะ
เล่นต่อเล่นต่อ ผมถ่ายรูป
อาร์ตี้เร็ว
มันไม่ใช่ช่วงไคลแม็กซ์ถ่ายทำไม
เทแสง
แสง
ไม่เอาผ่าน
เอาสอง
หยิบมาหยิบมา
เอาไป
นี่ ใช่ไหม
อืม
เทคกี่ครั้งผ่านนะไม่กี่ครั้งนะ
ครั้งเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ครั้งที่สองแล้ว
นี่ตายแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ต้องกี่ครั้งห้าครั้งหรือสี่ครั้ง
เบื่อครับ
สี่หรือห้า
นั่งอ่านหนังสือนะครับแพ้
สี่หรือห้า
อยากกินเหล้าครับ
ไปแล้ว นั่นไง
ตาคุณนะ
ไรประโยชน์
ให้กินเหล้าได้ไหมครับ
ไรประโยชน์
ประโยชน์ครับนี่ท่านประธานนะครับ
อ่ะ reinforcement มาก่อน
เราเล่นกันเป็นทีมครับ
เฮ้ยมึงนี่เอา
บอทไลท์ตัวบอทไลท์
ลองเด็
มาบ้าง
เขารู้กูแอบเล่นยาเพื่อนๆเล่น Socialcam อยู่
ผมเล่นเก่งสุดนี้ไม่อยากจะพูด เล่นครั้งแรก
ดวงดี
แต่ดวงดีนะครับ เกมนี้ต้องเกี่ยวกับดวงดี นี่เลือด
เดี๋ยวเขารู้กูไม่ทำงานไอ้เหี้ยมาแอบเล่นเกมเลย
อ่ะ ผู้ใช้การ์ดกับท่านเซอร์อเล็ก
ไปได้ดีกว่า บ๊ายบาย
ของเซอร์โดน test ได้ด้วยเหรอ